Now I'm shaking,
ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำต้มจืดตำลึงนะคะ
last few
ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำใส่คนอร์ แล้วก็จะปั้นหมูใส่หมูสับเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ตามด้วย ปรุง
And there's one thing that I need from you.
รส ใส่น้ำปลา
Can you come through?
ซอส แล้วก็ผงปรุงรสผงนัวต่างๆ เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้สักพักให้มันสุก
I need
แล้วเราก็ถึงเราจะใส่
Can you come?
ผัก ตอนนี้เราปรุงรสอยู่นะคะ
I might lose my mind. Waking when the sun's down,
ต่อไปเรา ก็จะใส่ผักตำลึง
riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me.
ยอดตำลึงอ่อนๆเลยค่ะ
I'm doing decently, just glad that I can be.
ซื้อมาที่ตลาด
Yeah. I'm trying to realize
เยอะมาก
it's alright to not be fine on your own.
ล้นหม้อ นี่หมู หมูเราก็จะเป็นก้อนๆเนาะ
Now I'm shaking, drinking all this coffee.
จะเสร็จแล้ว แล้วก็ ทิ้งไว้ให้
These last few weeks have been exhausting.
สุก สักพัก
I'm lost in
น่ากินไหมคะทุกคน
my imagination. And there's one
เสร็จแล้ว